เนียนมั้ง
ตึกกูเคยมาเล่นบ่อยจำได้ด่านนี้
เออ
นี่ไงไอตัวหนึ่งแตงโมเนี่ยนี่
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเผลอขี้ขวาโอ้โหเจ็บเลย
ปอนอย่ามั่วดิ
ฮัลโหลเก็บมีดเอออุ้ย
อืมพี่ปอนอย่า
อันนี้
เหี้ยเจ็บ
มั่วดิ
ครบครบ
ปอนอย่ามั่วดิยิงมั่วดิ
เฮียทำไมเลื่อนรถวะ แตงโมแน่เลย
เอ้ยอะไรมันสะดุดเขา
ดูดูดูครบครบทุกลูกกัน เอามาเช็คเก้าอี้อีกโอ้ มั่วแล้ว
เออ
<laughs> มั่วแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอกล้องใช่เหรอ
แน่ๆเลย
กลับไปเช็คแตงโมอีก
เอ้ย มันมีพิรุธได้ด้วยเหรอ
ดูดูดูคนเรา ไหนบอกเซียนวะ
มันโม้มันโม้
ไหนบอกเซียนวะ
มันโม้ว่าแล้ว
ไม่โม้เมื่อกี้เมื่อกี้ทิ้งไปในเต็นท์น่ะทิ้งอะไรไปอ่ะ
ตรงนี้ผมจำได้พี่โก่งเดินผ่านมาผมจำได้
มองไม่เห็น
ปุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ก็ยิงถุงข้าวสารดูดิ
ใครแตงโมในนี้วะ
ไป
ทำอะไรกันยิงยิงทำไมอ่ะ
นั่นน่ะถุงข้าวสารตรงหน้า
ผมว่าแตงโมนี้มีสามลูกใช่ไหม
เฮ้ย
นี่ไงไอตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ถือถือดาบทำไมกันถือดาบ
เลยเนี่ย
นี่ไงเช็คเก้าอี้
ทำไม
อันนี้แน่ๆเลย
อีก เอาเอา
อ่ะทิ้งทำไมอ่ะกันโหลงไปเก็บใหม่เลย
เอาดาบกูอ่ะเฮ้ย
ลงไปเก็บใหม่ลงไปเก็บใหม่เออนั่นแหละเออ
ไอไอองในกระถางไอ้
<laughs> ใช่เหรอไม่ใช่
ไอองในเอ้ย
แถวนี้แหละกันแน่ๆเลย
แตงโมในกระถางหมดเลยนี่ว่ะ
โอ้ปอนบนแถวนี้นานแล้วนะเว้ย
ตรงนี้ครบตรงนี้ครบเอ้ย
จะเอ้ยทำไม เสียวนะเนี่ย
ไอ้โอ้โหเจ็บเลยครับเอ้ยนี่เจ็บเลยครับโอ้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยปอนบนเก้าอี้ตรงนี้สองรอบแล้วนะ
อยู่ไหนวะ
ดูดูคนเรา อยู่ดีก็เห็น
มันต้องมี อันนี้ครบอันนี้ครบผมจำได้อันนี้ครบ
ไอ้โกเป็นกระถางดอกไม้อยากจะบอก
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ผมว่าน่าจะอยู่ตรงที่ขายของตรงนี้แหละพี่มันคุ้นๆนะเนี่ย
เฮ้ย ไม่เล่นนานเนี่ยลืม
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
ไอ้โกไปไหน
<laughs>
อัพ ปั๊บโอ้ย
อยู่ไหนไอ้สองตัวนี้
เชี่ยมันมันเนียนอยู่ตั้งนานเนี่ย
เฮ้ย
อยู่ไหนมา
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
ผมครับแล้วมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยกูตายพี่ปอหลังอะหลังอะตรงกลางอะ
ยเอ้ยดิ้งทำไม
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ทำไมกูต้องเป็นไอ้นี่อีกแล้วไอ้ที่กูมันนับไว้แล้วเฮีย
อ่าเป็นไหอ่ะ
กลัวชิบหายเลย
กล่องเหรอกล่อง
ตรงนั้นมีเจ็ดอันนะเว้ย ตรงที่มีหลายๆอันอะ
มันรู้ด้วย
แล้วแล้วอุโมงค์อ่ะพี่พี่บอกอุโมงค์อ่ะ
ในอุโมงค์มีสามอันเว้ย
อ๋อ
ผมได้แล้วอันนี้ <laughs> ได้ skill แยกร่างแล้ว
นี่ไงนี่ไง
แยกล่างไม่กวงยำได้
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย แม่ง แม่งสเต็ปดีเว้ย
โลพี่โลโลฮัลโหล
ไปแล้ววิ่งไปแล้วกระสอบไปแล้ว
เอา
ไปเร็ว
เฮ้ย
ไม่ด่านนี้มันไม่ดีไง
เก้าอี้ป่ะพี่
ไม่เห็นแต่พอไปเล่นด่านนู้นมันเล่นไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเก้าอี้ด้านหลังอ่ะน่ะใช่ป่ะ
อ๋อ
นั่นไหนวะอ๋อ
แต่ไม่ได้ไม่รู้ข้ามไปแล้ว
โอ้
สวัสดีไอ้กล้อง
เอ้ยโหแตงโมวิ่งคนเร็วเว้ยแต่แต่วิ่งเร็วแต่ขนาดเนี่ยใส่
แตงโมอะไรด้วย
อยู่ไหน
ปอนเรามาอยู่
ได้ถุงวิ่งเลยมั้ย
วะอยู่ไหนวะ
ที่เดิมแล้ว
เอ้ยติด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 ไปแล้ว
ไอ้แตงโมหายวิ่งแตงโมหาย ไอ้แตงโม
<laughs> ออกวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
แตงโมหาย
แตงโม
มันอยู่ไหนวะ
ผมเป็นกระสอบจริงเปล่าเนี่ยกูไม่เชื่อใจมันกูจะนับ
ผมจำได้
เอาเมื่อกี้ปอนยิงกระสอบสองอันใช่ปะล่ะ
กระสอบเลย ไม่กูไม่เคยยิง
อ้ายเจ็บ
เฮ้ย
ปอนอย่าโยนมั่วดิ
ไปไปทิ้งไป ไปทิ้งของในในเต็นท์ทำไม
อะไรเราไม่
พี่ออก
อ่ะ
โยนมั่ว
มา
นายอยู่ในอุโมงค์นั่นน่ะเราเห็น
ไม่ใช่แน่นอน
ตู้ดูไม่นับไปอีกว่ามันมีกี่อัน ดูคนคนเดียวคนเดียวผ่านไม่เท่าไหร่นะผ่านสองคนเลย
ไอ้นี่อันนี้ใช่เลย
อยู่ไหนวะ
<laughs>
โอ้ผ่านสามคนเลยทีนี้ในอุโมงค์
ผมจำได้ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ
<laughs>
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ได้ยินครับ
ผมว่าเขาใช้ skill หายตัวแน่นอนเลย <laughs> เราเดินผ่านไปก็มองไม่เห็น
อย่าเดาอย่าเดาเก่งดิ ขอร้องอย่าเดาเก่ง
เอ้ย
<laughs> เฮ้ยเห็น
เอ้ยถุงว่า
แตงโมหนึ่งถุงหนึ่ง
เห็นชื่อว่ะ
อย่าบอกนะไอ้ไอ้ตรงร้านค้านั่นแน่นอนเลย
ทำไมเห็นชื่ออะ
โคตรเนียนเลยไปกันหมดแล้วเดี๋ยว
เออโคตรเนียนอะ
มันอยู่ไหนของมันวะ
บอกให้อยู่แถวต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้
ปอนก็เล่นอยู่แถวอุโมงค์นั่นแหละ
อ่า
โอ้
เฮ้ย
อุ้ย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 ดามินิกดามินิกอุ้ยอุ้ย
อยู่ไหน
ดูดูดูกลับมาที่เดิมอีกแล้วกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดินเข้าไปทำไม
แตงโมมันรอดเลยเนี่ย
อยู่แถวต้นไม้มองไม่เห็นจริงๆเหรอพี่ปอน
ปอนหันมานี่ปอนอยู่หลัง อ้ยอ
โอ้
<laughs> กระสอบทรายไหมล่ะ เอ๊ะตรงนี้มีสามอันเหรอ
ไอ้นี่นี่ยิงยิงพี่กวางนี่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 เนี่ย
ยิงบ้าอะไรของปลอม
ไม่ได้เวลาแกล้งคนอีกแล้ว
แต่มันโดนทะลุนะ
skill skill มหาเทพมาแล้วจริงๆ พี่วิ่งผ่านก่อนผมกันทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัย
เต้นแป๊บ
บอกว่า skill
ที่สุด
เลือดเต็ม
อภิอภิมหาแกล้งคน
มีอืมอืม
เฮ้ยทำไมมันไม่ติดวะ เฮ้ยทำไมนี้มันไม่ติดวะ
ฮะ
ยิงดิยิงดิเลือดจะหมดอ่ะยิงดิยิงดิอ๋อง ใช่ปะ
มันมันมัน มันยิงไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ตอนนี้ต้องเป็นของเราพี่
เฮ้ยตรงนี้ครบปะวะ
อันไหนวะ นี่แหละยิงได้เอา
ตอนนี้ต้องเป็นของเรา
เนี่ยยิงได้
เออ
ยิงได้ก็ตายดิอ๋อง
ตอนตอนแรกมันยิงไม่
<laughs>
ทิ้งปืนมันใช้ได้ผลไหมพี่ นี่เสร็จโจร
ของกล้องแสงเป็นสิ่งของเฉยเลยวะ
โหดเปล่าโหดเปล่า
โหลกล้องมันเป็นสิ่งของ
สิ่งของใหญ่ๆคนเรามักจะมองข้ามเว้ย
เออมักจะมองข้ามสิ่งของชิ้นใหญ่
จะยิงให้หมดเลย
จะจริงให้หมดเลยลิงกูมาละ
เอาลิงเนี่ย
อุ้ยทำไมอันนี้ใหญ่จังอ่ะ
เดี๋ยวลิง
เออใครโดดอยู่กลางวะ
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
ของปลอมด้วยเฮีย
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาพี่ skill พี่เดี๋ยวผมไปเอา
เดี๋ยวมีคนเป็นกล่องมีคนเป็นกล่อง
เดี๋ยวผมหายตัวไปหาพี่
คือไม่มีคนเป็นกล่อง
เดี๋ยวผมหายตัวไปหา
เป็นทั้งสี่คนนะปอน
กันแย่ง
กล่องสี่คน
ไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว
มึงหาย
พี่จะแย่งหายตัวผมทำไม
โอ้โหมึงแอบเว้ยเออ
ของอยู่ด้วย
หายตัวด้วยไอ้เหี้ย
หายไปเหลือไว้ไหนเหมือนกันนะ
ตามสบายตามสบาย
เกือบตายเฮีย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยอ๋องเป็นไรแล้วกูลืมเมื่อกี้
ย้ายถิ่นย้ายถิ่น
เป็นเป็นไห่ไอ้เหี้ย ลิงมันขึ้นมันทำอะไรหลังคา
<laughs>
อ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยในตลาดอะ แตงโมเกินเปล่า
แตงโมเกลือ
อ่านทำไมอ่านไม่ได้ตัวสงกรานต์อ่ะ
แตงโมสองลูกกี่บาทเนี่ย
เช็คแตงโมดู
ไม่ไม่เกินสามคนสามลูกไม่เกิน
เฮ้ยในตลาดอะเกินเปล่า
บนโต๊ะอ่ะ
พี่กวางถามจริงตรงนี้มันเนียนเหรอ
เปิดไหม
เฮ้ย
เนียนมาล่ะเนียนมาล่ะ
เฮ้ยเกาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> บอกแล้วของสิ่ง
เฮ้ย
ใช้ได้ใช้ได้
ใหญ่ๆเขาเขามักมองข้ามเลย ดูปอนฟันอยู่ดีฟันเก้าอี้
มองข้ามไปหลายคนเลย
มองข้าม
ตายเว้ย
แห้ง
แล้วพี่มันเดินมายิงผมเลยไม่มองข้ามไปแล้ว
มึงมึง
เดินมาแล้วผม
มึง
เฮ้ยตัวอี้อ่ะ
แจกของไหมตัวสงกรานต์
มึงมึงกดหายตัวไปแล้วแล้วมันเกิดมา
ตัวอี้ ลิงลิงลองโยนใส่ของใส่ตัวอี้ข้างขวาดิ
เอ้ยเก้าอี้เหรอ
นั่นแหละ
ไม่มีไม่มีนี่ไม่มีเที่ยวเลย
เดี๋ยวไหนบ้างวะ
ผมมาผู้เชี่ยวชาญด่านนั้นจริงๆ ตายคนแรกไม่ต้องพูดถึง
หวงเอาลองใบดิเดินผ่านไหมเห็นลิงไหม
ฮะเห็นนี่อยู่ในอยู่ในอุโมงค์อ่ะ
ไม่มีแทนตรงนี้ไม่มีแทนตรงนี้ไม่มีอย่ากูดูให้แทนเลยไหม ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยกูรู้ละอยู่หลังสุดเลยอะมุมอะแน่ๆเลยเนี่ย
ดูดูเช็คมั่วละ
มีแทนไม่มี
ไปไหนอะพี่
หายเกิน
ตรงนี้
ลิง
เปล่าหาย
ไม่มีแทน
โอ้พี่
ลิง
ทิ้งสาม
ตรงนี้ไม่มีตรง
ลิงผม
วิ่ง
อันนั่นน่ะ
มา
นี้ไม่มี
วิ่งหลังลิงวิ่งหลังวิ่งหลังลิง
ไปไหนอะ
แทนนั่นอ่ะอุโมงค์เพื่อนอุโมงค์เพื่อนอุโมงค์
ไอ้กันกัน
กู
หลัง
วิ่งไปหลัง
อยู่อุโมงค์
มึงอะหลัง
ไป
เนี่ย
มึงอะหลังมึงไอ้แทนเดินไปให้สุดเลยเพื่อนตรงนั้นแหละ
สุดเลยสุดเลย
ตรงนั้นแหละเดินไปให้สุด
รอสักแป๊บกันรอสักแป๊บ
เฮ้ยก็บอกแล้วของสิ่งใหญ่เขามักมองข้ามอ่ะ
ไอ้แล้วแล้วยืนรองนี่สักแป๊บอาจจะกด skill หายตัวยืนรองนี่สักแป๊บ
เออยืนรอแป๊บ
เอ้ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ยืนรอแป๊บ
เออแป๊บ
ยืนรอเลยห้านาที
มันไม่อยู่แล้วแหละ
วางไปไหนเดี๋ยว
เฮ้ยอยู่ในนี่เปล่าใน
เนี่ย
ในอ่ะ
เห็นเปล่าเก้าอี้อ่ะเก้าอี้ที่เรียงกันบนโต๊ะอ่ะเลยเปล่า
เฮ้ยทำไมกล่องตรงนั้นมันเอียงเอียงอะกล่องนั้นอะไอ้แดนกล่องนั้นมันเอียงเอียงวะ
ยิงแม่งเลย
เอ้า
พี่กวงเลือดลดว่ะ
ยิงยิงฆ่าตัวตายไหมอะ
เช็คเช็คเช็คทีเดียว
เลือดลดว่ะพี่กวง
เออเลือดลดได้ไงวะ
เออ
เฮ้ยลิงลิงรู้แล้วตัวอี้ตัวอี้แน่ๆเลย ข้างหลังที่หลังขายของอ่ะ
เอามามา
พี่กวง
มาตรงอุโมงค์
เกียร์เหลือยี่สิบ
เป็นไร
อีกแล้วมาตรงอุโมงค์อีกแล้ว
แดนเป็นไรแดนที่มันขึ้นมาเป็นไร
เป็นไรบ้างอ่ะ ข้างข้างขวาข้างล่างเป็นอะไรบ้าง
กล่อง
กล่องเหรอ
แทนปาระเบิดเลยเชื่อดิ
ไม่มีแทนไม่มี
เฮ้ยเอาจริงดิกล่องมัน
ชิ้นใหญ่ปะล่ะเขาบอกแล้วของสิ่งใหญ่เขามักมองข้าม
พี่กวงลุกลุกกันสองคนนะสองคนพอ
ไปถึงพี่เอาไปไหน
ของสิ่งใหญ่เขามักมองข้าม
เฮ้ยนู่นนู่นกลางกลาง
โหกล่องมันเริ่มมันรอดได้ไงวะ
<laughs>
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยออกมึงคงไง
หาไม่เจอ
โอ้โห
แอบอยู่ข้างพี่กวง
บอกแล้วเทคนิคชั้น
เฮ้ย
ทำไมผมมาอยู่ฝั่งพี่กวงอ่ะ
สูงเลย
แหลกอีกแล้ว
เดี๋ยวคอยดูผมจะเล่นแบบโชว์สเต็ปเทพ
เฮ้ยแตงโมแตงโม
ยิงมั่ว
เฮ้ย
อย่าโดดดิเดี๋ยวยิงไม่โดน
เดี๋ยว พี่มิกกันก่อน
เดี๋ยวตาย กาดหมดแม็กกาดหมดแม็ก
จะแห้งแล้ว
หมดแม็กแล้วยิงไม่โดนอ่ะ
เออ
ทำปืนพักยังไงได้วะ
ให้ตายอะกวงเราอะขั้นเทพแล้วนาย
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยตรงนี้มีเจ็ดอัน
โอ้โห
โยนปืน
ไหมีเจ็ดอันไห
นับ
โยนปืนโยนปืนสิครับ
มีเจ็ดอัน
เอ้ยทำอะไรอะกวงทำอะไรอะกล่องใหญ่ๆอะใช่เปล่าลองดูดิ
รออะไร
หลังอะนายวิ่งไปไหน
แสดงว่าอยู่ด้านบนแน่เลยด้านบนมันเห็นรอบทิศด้วย ไง อันแน่ ไงเราเดาเดาเก่งไหมล่ะปอนเงียบเลย
ไม่เก่งอะ เราวิ่งหนีแล้วได้อยู่ทำไมอะ
<laughs>
กันจ๋าเพื่อนกัน
ไม่ไปไกลๆกูเลย
<laughs> แล้วเพื่อนกันน่ะ
<laughs>
รักกันไว้เถอะ
ลิงนายเห็นเราปะลิง
ค้าง เอาค้างเอาชิบหาย เอา ค้างยาวเลยเอามาแล้ว
เออคนเราต้องมีแผนสองพันสามกวงนายจะวิ่งไปไหนอะนั่นน่ะ
เอาค้าง
ป้าแป๊บ
เจ็ด
กวงเห็น
เดียวแป๊บเดียว
เออผมเห็นพี่วิ่งผ่านหลายรอบอะนะ
เห็น แตงโมป่ะกวง
เห็น
โอ้โหมิวกาโอ้ ไอปาระเบิดไฟไว้อะ
ไหนี่เกินมาวะ
เอ้ยใครปาระเบิดไปใช่เห็นด้วยเหรอ
กระถางเนี่ย
ผมว่าเกินนะ
กูยิงทุกอันแล้วเนี่ย
กวงยิงอะไรนั่นน่ะ
ไอ้ยอย่าอย่าโอ้ยมันกดหายตัวพี่ถุงมันกดหายตัวพี่
ดอกไม้อะกวงเรายิงดูดิ
เมื่อเมื่อกี้ถุงปุ๋ยป่ะ
กูได้ถุงปุ๋ย
ผมว่าน่าอยู่ชั้นบนมันนะ
อ๋อเหรอ
กูกูไม่น่าพูดเลยไฟสีสีม่วงๆไอ้เหี้ย
ไปกัน
เออ
ของสินใหญ่บ้าเลย
ไหนวะ
เอ้ย
ปอนอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขยับแล้วขยับแล้ว
สเต็ปอย่าดียิงไม่โดน
เออ
คนชนะ
นี่กูเปลี่ยนที่แอบดีกว่าไอ้สัตว์เลย
โอ้โห
ไหนไหนบอกเปลี่ยนที่แอบไงโกหกนัว
ของ เอา ไปไหนดี
คนมันยิงโดนต้องเล่นกระบอกใหญ่
คนเราอะนะต้องปิ้นป้อนซะมั่งนะ
มันพับจอ มันมีคนทักมา
พี่ผมขอว่าง skill อ่ะฮัลโหล
เก็บ skill กันใหญ่เลยเว้ย จะเล่นสายวิ่ง
ไปอยู่ที่เดิมดีกว่า
โอ้ยขยับหน่อยก็ได้เข้าไปไม่ได้
ใครวิ่งมาจุ๋ม
พี่หมีบอกให้ขยับไปหน่อยมันเข้าไม่ได้
ๆเฮ้ย
รอบนี้นิ่งครับ
ระดานนะเล่น
รอบนี้โคตรนิ่งครับ
ห่วงนายทำอะไรนั่นน่ะเราเห็นนะ
เรารู้อ่ะ
เฮ้ยหายมันนับเกินป่ะเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เกินอ่ะพี่ลองยิงดูดีๆพี่
ลองยิงดูลองยิงดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูติดใครวะ
<laughs>
เขาหลอนกันแล้วพี่
เฮ้ยกูหลอนแล้วเนี่ยเฮ้ย
มีหลอนด้วยเหรอ หลอนแล้วครับหลอนแล้ว
<laughs>
เอาออง
ไอ้พี่กวาง
ยอดอะตอนเนี้ย
ไอ้อัดเรียกอะไรอัด
มาแล้วพี่มาเด็ดพี่แล้วพี่พี่กวาง
ใช่เหรอ
หลังพี่อ่ะพี่
เออกระสอบข้างบนกัน
อ้าวเห็นเหรอ
โดดไปแล้ว
นายนายไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
โดดลงไปข้างล่างแล้วดิ
เอ้ยโดดไปแล้ว
เออโอ้ยโอ้ย
<laughs> ไงล่ะสเต็ปสเต็ปดีสเต็ปดี
กันไปฝึกไปฝึกยิงปืนมาใหม่นะ
สเต็ปดี
กูตกบันไดไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้วผมสเต็ปดี
<laughs> ไม่เห็นจริงๆเหรอ
ก็บอกแล้วผมสเต็ปดี
เมื่อกี้เห็น
พี่กวางไปไหนแล้ววะ
แล้วกัน
กูเห็นแล้วกูกูตกบันไดกู
อ๋
ปุ๋ยกัน
หาไม่เจอไอ้เหี้ย
อเขา
กันกันกันลอง
บอกเลย
ไปคนละทางพี่
เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ้าว
ลงไปเลย
วิ่งผ่านรอบเดียวไม่ว่าวิ่งผ่านไปสองรอบแล้ว
เนี่ย
เออขึ้นไปขึ้นไปเออโดดลงไปเรื่อยโดดลงไป
ไหนวะ
อันเน่
โดดลงไปโดดลงไปโดดลงไปเห็นไหมน่ะ
ดีอันเน่
เออ
อ้า
เน่อันเน่อันเน่อ้ายิงลิงตายลิงกลางตาย
เฮ้ย
เนี่ยแอบเนี่ยคนเดียวเลย
แล้ว มึงเงาอีกโง่
มันโคตรเกรียนเลย
เฮ้ยลอยได้
กูว่าให้ตาย
อ้าว
ปะ
ไม่เนียนว่ะแตงโม
โดนอีกแล้ว
เป็นเราเป็นกล้วยนะอย่าลืม
ได้ว้าวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอปอน
ผมบอกเลยหายตายอ่ะ
แต่ละคนนี่
นับไปหมดแล้วนะเว้ย
หายตายเหลือคนเดียวแล้วไอ้สองคนเนี่ยทีมมันเยอะกว่า
นับไว้หมดแล้วนะเว้ย
เงียบเงียบ
ไอ้ผมยอมได้ตรงนี้ผมมาแอบกับพี่ อ่าครบครบครบ
กวงแตงโมอ่ะแตงโมอ่ะกวง
ครบเว้ย สามสี่ห้าหก
ตรงนี้เหรอที่พี่กวงเอ๊ะผมเห็นอะไรกระโดดวะ
กวงส้มอ่ะ
เอาไม่ใช่นี่หรอ นี่เหรอเนี่ย
กวงไปไหนอ่ะทางนั้นอ่ะไม่มี
อยู่ด้านบนอีกแล้วใช่ป่ะปอน
ไม่มี
ผมเล่นร้อยห้าเจ็ดเว้ย
กวงนายไม่เชื่อเราเหรอ บอกเลยหายตายอ่ะกวงนายจะไปทำอะไรในอุโมงค์อ่ะขึ้นไปทำไมข้างบนอ่ะ
ยัง ยัง ใช่เหรอ
ขึ้นไปทำอะไรอ่ะอ่า
ผมว่า
ตัวไม่เห็นนะเมื่อกี้
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนอ่ะ
ถุงเกินป่าวะ
อะ
กูยิงทุกถุงเลยกัน
พี่เห็นผมไหมพี่ตอนนั้น
อ๋องทำอะไรอ๋อง
อ๋อเห็นแล้วนี่โคตรเนียนเลยปอน
ฮะ ใช่เหรอ
เออมีแยกล่างหลอกด้วย
อ๋อ อันไหน
แยกล่างหลอกด้วย
แห้ง
แหม
อีกคนนึงนี่รู้สึกว่า
อย่ามาเนียน
อีกคนนึงนี่รู้สึกว่าเนียนนะ
กันเพื่อนกันเปล่า
มองให้ไปไกลๆเลยไอ้เหี้ย
กันแตงโมแตงโม
ไม่ใช่อัดหรอก
แตงโมนี่เกินป่าวะ ไม่เกิน
อืม
กวงนับดีๆแตงโมข้างหลังอ่ะ
ทำดีๆ
ไอ้นี่
กูวิ่งกูวิ่งแล้ว
ผมว่าจะตั้งแต่ดึงของเนี่ยยิงจนเลือดจะหมดตัวเนี่ย
กวงเออแตงโมนั้นใช่แน่ๆเลยกวง
ไม่ใช่ละ
กันดีมากกัน
ผมว่าน่าจะเป็นแบบ
ไอ้กวงนายเดินผ่านผ่านไหอ่ะ
ลังเล
อ่าหายอ่ะผมเห็นนะเมื่อกี้หายตัวพี่กวางหลังพี่
โอ้โห
โอ้
ไงล่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นมันหายมันก็มาวะ ไม่มันเริ่มไม่ใช่แล้วคอมผมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
อย่าประสาทร้อนสิ
เอ้าไอ้กันมาอะไรฝั่งนี้วะ
ผมนี่หลอนเลย
เอากูแอล
มีที่แอบแล้ว
โอ้ยจะแบบที่ไหนดีวะเนี่ย
มี skill ให้ผมเก็บไหมฮัลโหล
เอ้ยตกเลย
ถ้าถ้าเงียบ
เฮ้ยถุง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 
เอาเอาถุงถุงชิบหายแล้วถุง
ถุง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 อยู่ฐานอยู่ฐานพี่
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
กล้องทำอะไรชั้นบนอะกล้อง
ผมวิ่งแล้ว
เงียบไว้ดีสุดเลย
ทำอะไรอ่ะพี่ผมไม่เคยทำอะไรผิด
ถุงไม่เคยทำอะไรผิดนะ ไม่ต้องล่าถุงด้วย
พี่กวงเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่ดีกว่า
เอ้ยแล้วหุ่นเหล็กก็กระโดดลงไปพี่ขี้แล้วตอนนี้พี่ปาโดดลงไปอีกคนแล้วผมเอ้ยยังไม่โดดยังไม่โดด
เฮ้ยใครได้มาช่วยกูด้วยเอ้ย
ยิงยักอยู่ยิงยักอยู่ โดดเลยไหมครับผมตอนนี้โอ้โหไปหลังคาครับผมตอนนี้
โอ้โหตอนนี้หนีลิงได้แบบเนียนครับ
ลิงก็เดินผ่านไปอีกคนนึงครับกระโดดลงไปอีกคนเลย ฆ่าฆ่าเพื่อนไปสองคนแล้ว
อุ้ยหน้าไม้ อะ
เอ้าเหลือคนเดียวนี่หว่ารอให้มันตายดีกว่า โยโยโย เห็นเห็นเปล่าโยโย
ไอ้มันหายตัวพี่กวาง มันหายไปไหนวะไอ้หายหายเอ้าหายตายแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรเนียน
ไม่หายตัว
บอกเลยเราไม่เนียนอ่ะเราเป็นอะไรที่เล็กๆเดี๋ยวเราปะล่ะเราเป็นอะไรที่เล็กๆอ่ะนายต้องมาหาเรา
กวาง
อันนั้นแหละใช่เรา
เจ็บ
อยู่ไหน
ไอ้ อันนี้ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่เนอะ
เนี่ย
แต่อีกกี่คนวะ
ไม่ใช่ปะ
แต่ว่าน่าเบื่อ
สองคน
ใครเดิน ผ่านว่าชุดทองทอง
Birthday you you Happy birthday you you
หนึ่งสอง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday ไอ้
หนึ่งสอง
เอ้ย
กู
แอบที่เดิมเลยใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยผม ผมเดินติดอะไรวะเนี่ย
แอบที่เดิมเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมเดินติดอะไรเนี่ย
เลือดลดเลือดลด
อะไรกูเดี๋ยวเล่นเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็เกินดี
ผู้ยอแบบ ผู้ยอแบบ
พี่บอสเดอะแฟตอะเดอะแฟตอะ
อย่าล่อเลยอย่าล่อเลย
เดอะแฟตอะเดอะแฟตอะรู้จักอะเดอะแฟตอะ
ผู้ยอแบบ I am the pet
เฮ้ย
แบบ
กวน
แคม
กวนตีนว่ะ กูจะตายแล้ว
เจ็ด
อ๋อ
ปอน
สิบเจ็ดสิบ
โอ้ยเลือดลดด้วย
ช่วยกันยิงหน่อยดิจะ
มันหายไปไหนแล้วพี่
นี่ไงล่ะ
เอ๊ะ
นี่ไงล่ะ
โอ้ขี้โกงอ่ะปืนแม่งเลือดลดไอ้สัตว์ยิง
ติงอยู่ไหนวะ
<laughs>
ยิงแล้วโดนนั่นหนึ่งแม่งเลือดลดตั้งเยอะ ยิงกูหลุดไอ้เหี้ยเหอะ
ชนะพี่
โอ้ไหนบอกขั้นเทพวะ ขี้โม้วะ
ลิงหลุด
จอ
หลุดออกจากเกม
ไม่ไม่มี
ผมมีสายดู
ไม่มีของอะ
อะไร วะ
จุดประแต้มกูหวีนี่มานานแล้วนะ มันไม่เคยขยับเลย
ทุกคนอยู่ที่เดียวกันนะครับผมไม่ต้องสืบมาผม <laughs> เจอคนหนึ่งนี่เจอทุกคนเลย
เอ้าเอ้าเอ้าไล่ยิงกันแล้วเว้ย
ไข่ ทำไมมันลีลามดีจัง
ปองปอนมองฟ้าไหม
ลีลาเขาช่างเหนือเกิน
ปอนมองฟ้าทำไม เข้าอุโมงค์อีกเข้าอุโมงค์อีก
อ้าวมัน มันเห็นกูอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
<laughs>
ไออ่ะอ่ะตามพี่มาดิ ไออ๋องอ๋องตามมาดิ
พี่เกียดอะไรวะพี่
แม่งหาพวกเว้ยหาพวกเว้ย
โลวะยูเนฟ
อยู่เหรอ
หาพวกเว้ย
ข้างนี้ข้างหนึ่ง
เอายิงยิงมั่วอีกปอน โอ้โห สามคนเลยเหรอไม่เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
<laughs> กูว่าคนละคนคนเดียวไม่เท่าไหร่นั้นนี่สามคนเลย
เฮ้ย
<laughs> แสดงว่าเนียนจริงว่ะเฮ้ยเห็น
ตรงไหนอะมันเนียน
เห็นรูปภาพป่ะเห็นรูปภาพป่ะยิงรูปภาพดู เห็นเก้าอี้นั่นป่ะเก้าอี้สองอันน่ะเกินมาหนึ่ง
ผมว่าจะแฝงตัวอยู่ในรูปภาพก็ได้
เอออาจจะแฝงตัวอยู่ในรูปภาพก็ได้
อะไรวะ
ยิงไป ยิงไปผมอาจจะตายแล้วเลย
เห็นกระถางต้นไม้สองอันนั้นมาแบบ
โอ้ยพี่กูช่วยด้วย
<laughs>
อะไร
กูบอกว่าไอแอร์มันเงียบ
ไอ้เหี้ย
ไอแอร์มาเป็น
จุดเนียน กลับมาปอน
ผมเห็นนะใครอยู่ข้างหลังอะ
กลับมา ไปไหน
เอ้ากูไม่เชื่อมึง
จะไปตรงนั้นเดี๋ยวเจอเรา
ไปไหนไปไหนอ่ะ ไปไหนไปที่แบกแตงโมอ่ะ
<laughs> ปอนอย่าไปตรงนั้นเดี๋ยวเจอเรา ชิบหายแล้วหายตัวดีกว่า
ต่อกวงเห็นกูปะ
<laughs> เห็นดิแอบในกล่องอะ
ไอ้มัน
เฮ้ย
<laughs>
จบตอนนี้ผมไปแล้วนะพี่
เป็นกล้วยป่ะ
เออโคตรเนียนอะ
ป่ะเห็นเราเห็นเราป่ะ
เห็นนี่
ที่ไหน
อยู่แถวแถวแตงโมอะ
อยู่แตงโมทำไมสามคนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแตงโมตรงนี้หายไปลูกนึงว่ะ
<laughs>
ไออ๋องวิ่งทำไมอ๋อง
เฮ้ย
แม่งโคตรเนียนจุดนี้
พี่เลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวาพี่ป๋าเลี้ยวขวาไปไปอุโมงค์อีกทางหนึ่งอะพี่
ไอ้บอยืน เดินทำไมที่แบกแตงโมอะ
ปอนปอน
ฮะ
ปอนอย่ามั่วได้ไหม
อุโมงค์อีกทางพี่อุโมงค์อีกทางอะ
อ้าววิ่งผ่าน
คุณเหล็กขวาคุณเหล็กขวา
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยโอ้ยกูตายออกไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าว
เนียนไม่เนียนเย้
โอ้ไม่น่าออกมาเลย
หวงนายออกมาเร็วเกิน
โอ้โหไม่น่าพูดเลยอะ
โอ้คนจะว่าผมก็จะไปแล้วนะพี่ตาเนี่ย
โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโพไซดอน
โพไซดอน
มันเป็นระเบิดแบบ แบบแบบว่า เอ้ย
ไอ้
ไม่เนียนว่ะ ไม่เนียนว่ะไม่มีแยกล่างเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูติดเหี้ยอะไรวะเฮ้ย
เลยเลยกวง นายยิงอะไรอะกวง
ยิงใครล่ะ
โอ้ยพี่กวงทำไมเอะใจสักอย่าง
แต่กวงนายวิ่งผ่านทำไมกวง
ไอ้
เดี๋ยวหาคนอื่นก่อน
กวงไปไหนอะไอปีกขาวแตงโมอะแตงโมใช่เลย
ผมว่านะพี่
เอ้ยใครใครยิกล่างใครอยู่ชั้นสองเอ้ย
กวงดอกไม้อะเอ้ยกวงไปไหนทางนั้นไม่ใช่กลับหลังมาดิ
เหี้ยอะไรนะ
กวงจะเจอเหรอ เอ้ยกวงไม่นับไม่นับไผ่ตรงนั้นเหรอ
นับแล้ว
โอ้โห
เอ้ยเอ้
เอ้ยใช่
ตกอีกว่ะ
ยเอ้ยเอ้ยพี่กวงอ่ะอ่ะนายเห็นใครกระโดดไม่รู้อะ
เหรอ ขายดอกไม้เปล่ากวง
เกิน ปะวะ
เฮ้ยกล่องนี้มันซ้อนกันเหรอวะเนี่ย
เกินบอกว่าด้วยไอ้เหี้ย
ไงล่ะพูดมากเจอดี
<laughs>
<laughs>
ตัวนี้รู้สึกว่าจะอภิมหาเนียนเลยนะ
แอดอีกแล้วมึง
ไอไอชื่อจำได้สามพยางค์อะ
ใครเข้ามาวะพี่ใครเรา
โพไซดอน
skill เปล่าขั้นเทพเหมือนกันนะเนี่ยไอ้นี่
ครบปะวะ
เล่นโหดด้วยนะ
อ้าวไอ้เหี้ยกล่องแม่งโคตรเนียน
เจ็ด
โคตรเนียน ดีก็ไม่เดินผ่าน
โอ้โหเยอะมาเริ่มเลย
ใช่เลย อันนี้ของในฝัน
พี่กวงชอบเนียนเว้ย
เข้าในอุโมงค์มาอีกแล้วออกขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
เดี๋ยวนั่งนั่งเล่นเฟซรอแล้วกัน
เอาลงล่างลงล่าง
ไอ้อยู่ไหนวะ
เอาสองคนเลยหุ่นเหล็ก
เฮ้ยอัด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 มานี่มานี่หน่อยเดินเดินลองเดินขึ้นเดินลงนี่เดี๋ยวก็เห็นเชื่อดิ
คนเดียวก็ไม่เท่าไหร่นะนี่สองคนเลย
ขึ้นเดินลงเดี๋ยวก็เจอเชื่อดิ
เฮ้ยเช็คไหายดิไหนั่นน่ะ เอาสามคนเว้ย
แคทแคทมีอยู่แคทแคทมี
อ้ออ้อเจ็บเจ็บ
เฮ้ยมันหายตัวมันหายตัว
เจ็บนี้อีกนาน
ไหนมา
มันเป็นกระถางต้นไม้ของที่เราเห็นเมื่อกี้นะ
เออ
เราสัมผัสได้
เราสัมผัสได้
อ๋อสัมผัสได้ด้วย
ได้ <laughs>
เราก็สัมผัสได้เหมือนกันว่าเราเกือบตาย
บอกเลยหาให้ตายอ่ะ แต่อาจเคยเคยวิ่งผ่านไปสองสามรอบแล้วออกก็ด้วย
ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me.